เตงจะพาเขาไปไหนกะ เตงจะพาเขาไปไหน
ตลาด
ตลาดไหนอ่ะ
ตลาดสด
เออ เองจะเตงเอาไปซื้ออะไร
โอ้โห ตื่นมาก็เป็นนกกระจอกกันเลยเนาะ
อะไรแม่ แฟนหนูจะพาหนูไปตลาด
โอ้โห เนี่ยขนตายาวถึงบางนาคนน
โอ้ แม่พูดเกิน
แล้วแต่งตัวจะไปไหนอีกเนี่ย โอ้โห ตื่นก็สายแล้วมาแล้วก็ยังจะดูสิหาสรรหาอะไรมาแต่งเนี่ย
แม่แฟนหนูจะพาไปตลาด
ทำมานี่
ไปตลาดนะคุณแม่
นกกะลาหัวขวานน่ะ
โอ้แม่
เราจะไปตลาดกันคุณแม่
ชุดอย่างเงี้ยนะ
ตื่นสายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนกกระจอกเทศนะคุณแม่
โอ้โห ก็มานี่จ๊ะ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 เลยอะ
มันเป็นไรอะตื่นสาย
ก็นกมันตื่นมาเนี่ยแต่เช้านี่ นี่ตื่นครึ่งวันค่อนวันแล้ว ตายแล้ว แล้วตื่นมาเนี่ยก็สรรหาแต่งตัวอะไรเนี่ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนกอะคุณแม่
อ่ะ ก็เสียงมันนกกระดังมันนกกระจอกไง คุยกันจ๊ะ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 
เตงไปเถอะ
โอ้โห
แม่ไม่เข้าใจเราอ่ะ
ไปเสียเวลาคุยเลย
เออ
อะไรอะ โอ้ย แต่งได้ทุกวัน สรรหาทุกวัน
ไป ไปจะไปไหมเนี่ย
ฮะ
เตง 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 เตงจะไปไหมเนี่ย ไปเอา ขึ้นดิ เตงขึ้นดิ
เอา
เตงไม่เลี้ยวรถอ่ะ โธ่ เออ เตง